2 3โอ้ยหนูยิ้มกับหนูแย้มหาย มายังมายัง
แย้มปะ
เย้เหลือสอง
แดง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 
เย้
YimYam TV สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นกลิ้งบอลเข้าหลุม
อะไรไม่รู้ค่ะ
ถูกต้อง
ทำไมยังไม่รู้ชื่อเกมแล้วทำไมหนูยิ้มรู้อ่ะ ก็แม่ปุ๋ยบอกเล่นไง
ใช่แม่ปุ๋ยเพิ่งบอกเมื่อกี้นะคะแม่ปุ๋ยมีอุปกรณ์นี้เลยค่ะผ้าแล้วก็มีหลุมสีต่างๆนะคะเสร็จแล้วก็มีลูกบอลที่อยู่ในถุง โอเควิธีการเล่นง่ายมากเลยค่ะหนูยิ้มหนูแย้มลองกางผ้าดูจับคนละสองมุมนะเอาแล้วสะบัดสะบัดสะบัด
โอเค
จับคนละสองมุมนะทำผ้าให้ตึงชิดผนัง แบบนี้เห็นไหม โอ้โหเอาหนูแย้มหาย
เอา
หนูแย้มหาย
ใหม่เอาใหม่ขออีกรอบนึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3โอ้ยหนูยิ้มกับหนูแย้มหาย ผ้าของเรานะคะมีสี่รูสี่สีมีสีเหลืองสีแดงสีฟ้าสีเขียวนะคะ
ปล่อยเลย
อันดับแรก กลางอ่ะแม่ปุ๋ยจะโยนสีลงไปนะคะ พร้อมนะ
อ่าฮะ
อย่าให้ลูกบอลหล่นนะ เขียวอย่าพึ่ง ต่อไปเหลือง ฟ้า
แดง
แล้วก็แดงมีสี่สีเราจะกลิ้งลูกบอลให้แต่ละสี
แดงไปก่อนแดงไปก่อน
ลง รูตามสีลูกบอลนะคะเอาแล้ว ลงไหมเอ้ยหล่นใส่ไหม
สีเหลืองต่อ
เอาสีอะไรดี
อันที่อยู่ปลายหน้าสุดอ่ะ
สีอะไรดี ใจเย็นๆนะทำแรงไม่ได้เอาแล้ว
ยิ้ม
หนูยิ้มหนูแย้มสามารถทำผ้าให้มันตึงๆได้เพื่อที่จะเคลื่อนที่ได้ง่าย นั่น ลืมแล้วทางไหนสีอะไรตกลงกันเกมนี้
มันไปสีเอาลงหน่อยสิ
จะเป็น ความสามัคคีนะคะฝึกความสามัคคี
สีเขียวไป
เย้ สีเขียวลงมาแล้วต่อไปสีอะไร
ไม่ได้
เหลืองเหลือง
เหลือง
เกมนี้ฝึกความสามัคคีของเด็กๆนะ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
ขาดนึง
<laughs> มีแต่กลุ่ม ที่ชนะ ดูดูโอ้ยโอ้ย กลิ้งลงพอด
มันเจ๋งมากเลยอะ
ไม่ใช่แล้วแบบนี้หยิบมาใส่ใหม่เมื่อกี้เหลือ3สีเอาไหม ลองคิดดูว่าสีอะไรดี
เหลืองเหลืองเหลือง
สีอะไรคะ
ไม่ได้สีฟ้าเรา
สีฟ้าลงแทนเหรอหยิบมาไหมหยิบมาไหม
โอเคสีฟ้า
วางแผนกันค่ะ
เอาแดงมาฟ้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 า
ฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้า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  มายังมายัง
แย้มฟ้า
เย้เหลือสองสี
แดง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 
เอาสีอะไรดี จับผ้าแน่นๆละกันจับผ้าแน่นๆเลย ลงยัง
ยังไม่ลงมันลงไม่ได้
เอาสีอะไรก่อนดี
วู้ฮู้
แล้วจับผ้าแน่นๆเลยแม่ปุ๋ยแนะนำให้จับมุมผ้าแน่นๆทำผ้าตึงๆ
ลง ทำบนพื้นเลย
<laughs> เอาแล้ว
วางบนพื้นเลย
วางบนพื้นแล้วจะทำยังไงลูกบอลจะกลิ้งไปยังไงอ่ะ
เลย
อุ้ยล้มมาเร็วๆเด็กๆภารกิจของเราจะทำให้สำเร็จเร็วๆเด็กๆเร็วๆ
ว้าย
พายุจะมาดูพายุจะมาพายุจะมาเร็วๆ
แดงจะลง
โอ้ ยแดงจะลงแล้ว
ลมมันพัดอ่ะ
ลมคืออุปสรรคโอ้ยไม่เป็นไรเอาแดงก่อนเอาแดงก่อน เอาแดงก่อนแดงก่อน
แดงแดง
เย้
อย่างนี้ก็ง่ายเลยเด็ก
อันนี้อนุโลมให้นะเหลืองเหลืองเหลืองมายัง
ก็แค่กิ้งไปจบ
เหลืองไม่ลง
เหลือง เก็บไปนี่
เหลืองอยู่หนึ่งลูก เย้
เรียบร้อย
เข้าไปแล้วต่อไป
ตาเราเอาเหลืองแดงมั่ง
ภารกิจที่สอง ภารกิจที่สอง แม่ปุ๋ยจะโยนอย่างละสองสีเข้าไปนะคะ รอรับนะ ซ้ายมือลงนิดนึง สีฟ้าสี
เขียว
เขียว
สีแดง
แดง แล้วก็สี
เหลือง เหลือง
เหลือง
ไว้
ว้ายอีกลูกหนึ่ง
อ่ะแย้มอ่ะ
อ้าว เอาแล้วนะยากกว่าเดิมอีกนะคะ
สีอะไรก่อนดีได้ มาสวัสดนิดนึงก่อน
รอบนี้จะไม่อนุโลมให้แล้วนะคะ รอบนี้เราต้องจริงจังแล้วนะเอาเข้าจริงๆนะ เมื่อกี้รอบแรกนี่คือแค่ลองนะ
แย้มจะสะบัดทำไมก็มันเปลี่ยนไง
ลมเข้ามาลมพัด
เปลี่ยนดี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 
ลมพัด ได้ไหมลองดูก่อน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 
แย้ม เอาฟ้ามาฟ้ามาสลับด้านอะ
ฟ้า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 
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต้องสะบัดแดงแดง
อุ้ยแดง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 ได้ค่อยๆเบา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 ได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา ได้อยู่เอาละ กลับไปตรงกลางกัน
เฮ้ยเราก็อยากงอไปจุดที่มันจะไป
งอยังไงเหรอ
นี่ไงงอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ใช่ใช่แล้วอุ้ยแดงแดงไปแล้วแดงไปแล้ว
แย้มแดงแดงแดง
เอาแล้วแดงไปแดงแดงมีโอกาสมากแดงเย้
ต่อไป
ทำไมสีอะไรดี
สะบัดสะบัดใหม่
สะบัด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 จับดีๆจับตรงปลายดีๆ
ให้มันวิ หยุดหยุดหยุด
เอาสีอะไรดี
เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวเด็กๆเริ่มรู้เทคนิค
สีแดงต้องออกไปอ่ะจากตรงนั้นน่ะ แต่แดงมันจะอยู่แต่ตรงนั้นน่ะนี่นี่นี่เรียงแถวได้แล้วโอ้ยสีเขียวหล่น
เด็กๆเริ่มรู้เทคนิค เอาสีอะไรก่อน
เขียวมาเขียวเขียว
เอาเขียวเขียวเหรอเขียวเหรอ
โอเค ไม่มันมา เป็นแถวเนาะ
มันเดี๋ยวว้ายสีเขียวไปแล้ว เย้ อุ้ยหนูยิ้มหนูแย้มเริ่มรู้เทคนิค ใจเย็นเดี๋ยวสีอื่นหลุดนะ
เหลือง
เอาแล้วสีเหลือง เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มรู้
ฟ้า
อุ้ยฟ้า
เหลืออย่างละหนึ่ง
เธองอของเธอเธองอของเธอ
ฟ้าได้ถ้าดิได้ก็ส่งลูกไปเลย
เอาแล้ว สองลูกสองลูก
แดง ไว้
อุ้ยอุ้ยไว้ไว้ไว้เข้าไหม เอาละ
เหลืองก่อนเหลือง
เหลืองเหลืองเหลือง
เหลือง
เฮ้ยหนูยิ้มหนูแย้มเริ่มรู้เทคนิค เหลือสองลูกเหลือสองลูก เอาแล้ว ออกทั้งสองลูกเลยอ่ะ
สนุก รู้เทคนิคแล้ว
รู้เทคนิคแล้วง่าย
โทษ
แล้ว เหลือภารกิจสุดท้ายแล้วเร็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 ว
เขียวมาเขียว
แดงก็แดงก็ได้
เอาเขียวเขียวเขียวก่อนเขียวก่อนจะถึงแล้วเขียว
เขียว อะเขียว เขียวหนึ่งมา <laughs> ม้วนม้วนก่อน
เอาแล้วเขียวโอ้ยเดี๋ยวจะตกนะจะตกนะ
เอาสีเขียวใช่ไหม แป๊บหนึ่งหยุดหยุดปล่อยเอาแดงกับเขียว
จัดการก่อน
จับไป <laughs> จับเหลือแค่แดงกับเขียวสองฝั่ง
หันจับ
เอาแล้วเริ่มแล้ว
นี้
อ่ะยังไงดี
แล้วเพื่อนจะเอาฝั่งนี้
อ่ะ ดูสิ
หมุนด้าน เรียงแถวไม่ได้ เปลี่ยนนี่ไงเปลี่ยนได้แล้ว
เอาแล้ว
ไปที่สีเขียว
เอาแล้ว
เขียวมาดิเขียว
เขียวไปเขียวไปพี่เขียว
เขียวมาดิเขียว
พี่เขียวไปสิพี่เขียว พี่เขียวไปพี่เขียวไม่ยอมไปเลยพี่เขียวเย้สุดท้ายพี่แดงมาพี่แดงพี่แดง
พี่แดง
พี่แดงมาซะดีๆพี่แดงอยู่ไหนพี่แดงอย่าหลบอย่าซ่อนอย่าแอบอย่าแอบเข้ามาซะดีๆเย้ ภารกิจยังเหลือภารกิจสุดท้ายที่มีอุปสรรค สุดๆเลยภารกิจสุดท้ายสีฟ้าหนึ่ง เขียวหนึ่ง แดงหนึ่ง เหลืองหนึ่งแล้วก็มีสี
ม่วงหนึ่ง ม่วงชมพู
ที่ไม่มีรูคือสีม่วงกับชมพูและอย่าให้สีม่วงกับชมพูลงหลุมเด็ดขาดนะคะ
งั้นยังก็จะกำจัดให้มันตกร่องออกไปก่อน
ไม่ได้ค่ะให้มันอยู่ในนั้นชึบและ รอบนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะเปลี่ยนมุมมองแม่ปุ๋ยจะไปนอนนะนอนนะ ขอนอนนะ
แม่
เยี่ยมยกหน่อย เอาแล้วเห็น
เหลืองมันอยู่ด้านนู้นไม่ได้
เอาเว้ย
เหลือแต่ม่วงเมื่อกี้มันเรียงเป็นสีเรนโบว์ด้วย
ตกหมดเลยอ่ะสีฟ้าเหรอเราดูสีฟ้านะ มาเลยสีฟ้าจงมาเย้
ยิ้มยก
ต่อไปสีอะไรจ๊ะ
แดงเหลืองเหลืองเหลือง
เหลืองเหรอเหลืองเหรอเหลืองเหรอเอานะมาให้ได้นะพี่เหลืองจ๋ามาเลยจ้า พี่เหลืองจ๋า อุ้ยลงแล้วไม่ทันถ่ายเลย
สีเขียว สีเขียว
สีเขียวสีเขียวสีเขียวค่ะสีเขียวค่ะ มาเลยจ้ะเย้ตามด้วยสีอะไรจ๊ะ
แดง
โอ้ยสีแดงสีสุดท้ายแล้วเหรอคะป่ะ
อีกก่อนมันต้อง mix
อ่ะ mix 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 อ้าว ตกเป็น10 ครั้งแล้ว ใจยังใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่จ๋าม่วงไม่เอาชมพูไม่เอา
โอเค
ม่วงไม่เอาชมพูไม่เอา ต้องเบาๆเทาทำแรงไม่ได้ค่ะ
นั่นไง
เอาแล้ว
เย้ ภารกิจสำเร็จ
สุดยอดเลย อุ้ยลมพัดมาแล้วโอ้ยปิดตัวเอง
แต่ใบเรือแบบนี้นะ เหมือนแบบมันอยู่ข้างบนจากฝั่งนี้สิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ลมพัดมาพอดีเลย
อย่างนี้ไง
กิจกรรมนี้นะคะสนุกสนานมากๆเลยฝึกการแก้ปัญหา ฝึกความสามัคคีเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย